ช่วงม.ปลายนะคะ ที่ผ่านมาก็ โอเคค่ะ ก็งาน จะเยอะช่วงม.5 ค่ะ งานเยอะมากๆก็คือ แบบเรียนเสร็จครูก็ต้องมีงานให้ทำทุกครั้งทุกครั้งเลย แล้วก็ให้กลับไปทำที่บ้านบ้างบางครั้งก็ทำไม่เสร็จเพราะว่าขี้เกียจนะคะ ก็เหนื่อยด้วยเพราะว่ามันเยอะมาก แต่ว่าก็ต้องตามไม่ทันนะคะ พอผ่านช่วงที่มันหนักมาแล้ว ก็ มาใช้ชีวิตในช่วงม.6 นะคะ ช่วงที่ใกล้จะจบแล้วก็ต้องมีการหาที่เรียนนะคะ ต้องศึกษาการสอบว่าการที่เราจะเรียนต่อในคณะนี้นะคะ มันก็จะมีการสอบ ที่จะเป็นคะแนนที่เราจะไปยื่นในมหาวิทยาลัยนะคะ แล้วเราต้องอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะคะ ต้อง คิดให้รอบคอบว่า เราเพราะว่าเราทำเพื่ออนาคตของเราค่ะเราก็ต้องตั้งใจ
เพราะว่าถ้าเว้าซ้ำกันมันก็คล้ายๆกัน
มันก็สิยาวไป
แล้วมันจะยาว
มันเหมือนกันไหมครับ สิน่าเบื่อ
โอ้ มันก็ไม่ยาวนะพูดถึงมันก็ไม่ยาวนะคือ
อุปสรรคมึงพูดอุปสรรคสิมึงก็พูดอุปสรรคตอนม.ปลาย
ไปนอนในห้อง
อ่ะ
อุปสรรคตอนมปลายนะครับ ก็ งานเยอะครับ งานเยอะ แล้วก็มีเรื่องก็ซ้อมกีฬาด้วยก็อาจจะทำงานส่งไม่ครบบ้างนะครับ ก็มีเพื่อนๆพึ่งบุญบารมีเพื่อนครับ ให้เพื่อนช่วย ก็ การเตรียมตัวก่อนเข้ามาเลยครับ ก็มี อ่านหนังสือนะครับ อ่านหนังสือเตรียมตัว สอบ ที่เราจะเข้าคณะนะครับผมแต่ละคณะ บางคณะก็จะไม่มีสอบสัมภาษณ์นะครับ ก็ยื่นพอร์ตส่ง เรียนได้เลย ก็ถ้าใคร ถนัดด้านไหนก็เก็บผลงานด้านนั้นเยอะๆครับ ใครอยากเข้าคณะไหนก็พยายามเก็บผลงานของ ที่เกี่ยวข้องกับคณะนั้นครับ ก็จะเข้าได้ง่าย ครับผม
ค่ะเมื่อเราเข้าสู่มหาลัยแล้วนะคะ เราต้องปรับตัวนะคะ เราไปอยู่แรกๆช่วง 2 ถึง 3 เดือนแรกนะคะ ในมหาลัยจะมีกิจกรรมเยอะมาก ซึ่งเราเป็นน้องปีหนึ่งนะคะ เราก็ต้องเข้าร่วมนะคะ เพราะว่าเขาจะเน้นให้เราที่เป็นน้องปีหนึ่งเข้าร่วม เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ เพื่อที่เราจะไปใช้ในปีต่อไปค่ะ เพราะว่าเราจะได้เป็นรุ่นพี่ การปรับตัวนะคะ การเข้ามหาลัยก็การเรียนรู้สึกว่ามันจะง่ายกว่าม.ปลายค่ะ เพราะว่า
ว่าทุกคนอาจจะคิดว่ามหาลัยจะเรียนยาก หรือเครียดกว่ามัธยมนะครับแต่สำหรับพี่รู้สึกว่าเรียนง่ายกว่ามัธยมอีกเพราะว่า ก็ ใช่ครับก็งานก็ไม่เยอะเหมือน มัธยมอาจจะแบบ เรียนวิชาที่เราไม่อยากเรียนแต่ว่าถ้าเราเข้ามหาลัยแล้วเราเลือกวิชาที่เราอยากเรียนก็เรียนมีแต่วิชานั้นก็ เรียนสิ่งที่เราชอบมันก็สนุกครับ
ค่ะแล้วเราก็จะต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นนะคะเพราะว่าเราไปเรียนมหาลัยเราอาจจะอยู่คนเดียวอยู่หอไม่ได้อยู่บ้านก็ไม่มีใครปลุกเราก็ต้องมีระเบียบกับตัวเองนะคะไปเข้าเรียนให้ทันเพราะว่ามหาลัยมันไม่เหมือนมัธยมค่ะมัธยมเราไปเข้าเรียนสายเราสามารถลาได้แต่ว่าอยู่มหาลัยบางอาจารย์ก็อาจจะไม่เข้าใจเหตุผลเราค่ะแบบถ้าเราลาเขาก็แบบเช็คขาดเลยก็อาจจะทำให้เรามีปัญหาในการเรียนได้ค่ะ
มีพี่จะเสริมไหมครับพี่คนไหนจะเสริมไหม พี่ทีมชาติมวย
หนูนะคะเหตุผลที่เลือกเรียนคณะครุศาสตร์สาขาวิชาพละศึกษานะคะเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นกีฬาค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเข้าคณะนี้แล้วก็ เป็น
คุณครู
ราชภัฏอุบลที่แบบส่วนมากเรียนครูเขาจะเรียนกันที่ราชภัฏใช่ไหมคะก็เลยเลือกที่จะเรียนอยู่ที่นี่นะคะ จุดเด่นนะคะก็คือ กิจกรรมในมอค่ะเราจะได้เข้าร่วม ได้เป็นตัวแทนนักกีฬาเป็นตัวแทนมหาลัยค่ะไปแข่งที่
ไม่เลยความ
ค่ะได้ไปแข่งที่ต่างๆได้เป็นตัวแทนของมหาลัยนะคะ ก็ข้อดีของการเล่นกีฬานะคะถ้าเราไปเล่นถ้าเรามีผลงานเราจะได้เรียนฟรีนะคะแล้วเราถ้าเกิดว่าเรามีเหรียญเราสามารถนำเหรียญไป แลกเป็น ค่าเทอมหรือว่าเอามาใช้จ่ายได้ค่ะ
อืม โอเคน้อง
ที่เรียกเข้าสาขาวิทยาศาสตร์การกีฬาและออกกำลังกายนะครับคือพี่เป็นคนชอบเล่นกีฬาและออกกำลังกายนะครับผม ก็ เรียนสนุกครับ ก็เรียนกับสิ่งที่ตัวเองชอบเกี่ยวกับกีฬา ความภาคภูมิใจของพี่ก็คือได้เป็นตัวแทนนักกีฬาของมหาลัยนะครับไปแข่ง แล้วก็ได้เหรียญเงินมานะครับผม ก็ได้ ลงทะเบียนชื่อเข้า เป็นนักกีฬาจังหวัดแล้วนะครับผม
นักกีฬาบาสเท่านั้นหรือนักกีฬาทั่วไป
กีฬาบาสเกตบอลครับผม
โอ้ความภูมิใจใช่ไหม
มีเด็กๆคนไหนสนใจฟุตบอลไหมครับ เด็กๆคนไหนสนใจฟุตบอลไหม วันนี้พี่พา ทีมนักเตะจากไทยลีก3นะครับผม พี่เอ็กต้า
อ่ะส่งมาให้มิดเอกเลยก็ได้ทีนี้
แนะนำว่า เป็นเตะบอลไทยลีก3หรือว่าแข่งกีฬาแข่งอะไรเป็นยังไง
ครับผม นักเตะไทยลีก3ราศีสไลด์ยูไนเต็ดครับผม ความภาคภูมิใจได้รับ เงินเดือนตั้งแต่ม.4 ครับผม
อืม ได้เยอะด้วยใช่ไหม
ได้ประมาณ 8,500 15,000 ครับผม
เป็นเงินเดือนเนาะ
ก็ตอนแรกก็อยู่ที่ได้แชมป์ก็ได้เล่นไทยลีก3ครับผมตอนแรก
ทำไมชอบคณะนี้ที่เข้าเรียน
ทำไมชอบคณะนี้เหรอครับ ก็มัน อยากจะมาเรียนอยู่แล้วครับมันเกี่ยวกับเรื่องกีฬาออกกำลังกายครับผม
อ๋อชอบสาขาอาชีพนี้
ครับผม
โอเคนะ โอเค เอาให้ Lady First ก่อนให้พี่แพนพูดบ้างทำไมอยากเป็นคุณครู
ที่ชอบมาเรียนที่เลือกเรียนคุณครูนะคะ ตอนแรกก็ ไม่รู้ว่าชอบจริงหรือเปล่าแต่ก็รู้สึกว่าอยากเป็นค่ะอยากเป็นแบบรับข้าราชการอย่างนี้ค่ะ แล้วก็พอได้เข้าไปเรียน เริ่มแรกก็ ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ ก็รู้สึกว่ายังไม่มี passion ในการเรียน แต่พอได้ต้นเทอมได้ออกไปสังเกตการสอนนะคะ แต่ ก็รู้สึกว่าคงคิดว่าใช่ค่ะ ที่เลือกมาเรียนครูก็เพราะได้เจอเด็กๆได้เห็นคุณครูในรูปแบบการสอนของครูเราก็รู้สึกชอบค่ะ ค่ะก็ดีค่ะเรียนมหาลัย
ความภูมิใจของเรา ที่เราได้
ความภูมิใจเหรอคะ ก็ ไม่ก็ภูมิใจในตัวเองนี่แหละค่ะที่เรียนจบแล้วก็ได้ทำเพื่อพ่อกับแม่ค่ะ ที่ เหมือนเป็นความหวังให้พ่อกับแม่อย่างนี้ค่ะ
นั่นแหละยิ่งใหญ่
แล้วก็ ทำให้ได้ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ
<laughs> พี่พา พ่อ น้องๆคนไหนชอบมวยไหมครับผมพานักมวยเหรียญทองมาครับ
ทีมชาติด้วยไหมแนะนำหน่อยพูดได้ไหม
ระดับ ให้เขามาแนะนำตัวเองดีกว่าครับเชิญครับพี่ปอนครับ
อ่า เชิญครับ แนะนำเลยครับ จ้าบอกมาอีกนะลูก
แนะนำผลงานได้ไหมครับ
ค่ะเออใช่ทำงานด้วย
ผลงานล่าสุดคือการแข่งขันกีฬาคิกบ็อกซิ่งชิงแชมป์ประเทศไทยครับ ได้เหรียญทองครับ แล้ว
แล้วน้องวันติดทีมชาติด้วยไหม
ยังเขายังไม่เรียกครับ แต่น่าจะติดอยู่ครับ
อ๋อ อ๋อโอเคอนาคตทีมชาตินะคะ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะไปได้หลายทางครับ
อืม
น่าจะเป็นทั้งครู เป็นทั้งเทรนเนอร์ เป็นทั้งอะไรได้หลายอย่างครับ
อืม
แล้วก็ความภูมิใจก็ แล้วก็ได้เรียนฟรีด้วยครับ
อืม
ได้เรียนฟรีด้วย
ภูมิใจก็คือว่าความภูมิใจก็คืออะไรนะ
ความภูมิใจที่เล่น ได้เหรียญแล้วก็ได้เรียนฟรีด้วยครับ
เออใช่ ได้สาขาอาชีพเน้นอีกสักหน่อยเมื่อสักครู่นี้ทำไมเราเลือกเรียนวิชานี้เพราะว่ามันมีหลากหลายอะไรนะ
ได้
อ่ะพูดหน่อย พูดอีกหน่อย
พูดอีกเหรอ
ฟังหน่อยเด้อน้องๆอ่า มันมีหลากหลายสาขาอาชีพครูสนใจตรงนี้ยายสนใจตรงนี้
ที่นี้ก็ มันเป็นไปได้ จบแล้วมันมีทางไปต่อได้หลายอย่างครับ แรกๆคือครูคือเราต้องไปเรียนต่ออีกประมาณ2 ปีผมจำไม่ได้นะครับ ครูต้องไปเรียนต่ออีก2 ปี อันที่สองคือไปเป็นเทรนเนอร์ ในยิมต่างๆก็จบแล้วก็ไปเป็นได้เลย อันที่สามคือไปอยู่ในสโมสรกีฬาต่างๆครับ
อืม
แล้วก็
แล้วเราจะเตรียมตัวยังไงที่จะเข้าทีมชาติ
ต้องซ้อมต้องอะไรครับ
ต้องซ้อมต้องมีผลงานเสนอด้วยไหม
ใช่ครับต้องมีผลงานตลอด แล้วก็ถ้ามีผลงานก็ได้เรียนฟรีต่อไปอีกปีหนึ่งครับ
อ่า อืม โอ้ดีจังเลย ปรบมือให้อ้ายเนี่ยบ่เป็นตบมืออะไรเด้ <laughs> โอเคพี่ท่านต่อไปเลย
ไหนเด็กๆคนไหนรู้จักทีมอันธรารมบ้าง ทีมที่ได้แชมป์ฟุตบอลเจ็ดสีล่าสุดครับผมไหนใครรู้จักบ้าง
โอ
อ้าวไม่มี
้
เออไม่เขาก็ไม่มาเหมือนกันครับ
<laughs> โอเคให้คุยทุกคนนะพูดทุกคน
คนต่อไป นักเตะจากกรุงเทพนะครับผมเชิญครับ เอาผลงาน พูดผลงาน ที่เตะมาที่ภาคภูมิใจที่สุดผลงาน
ครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจที่ตอนอยู่ในกรุงเทพนะครับ คือการได้แชมป์ถ้วยขอนะครับกรมพละศึกษา
อืม โอ้แล้วทำไมจึงมาเลือกเรียนคณะนี้
สาเหตุที่มาเลือกเรียนที่สาขา วิทยาเนี่ยครับที่ราชภัฏมันใกล้บ้านด้วยครับ แล้วก็ มันสามารถไปเป็นหมอได้เลยนะครับ
อืม
แล้วก็การออกกำลังกายที่ถูกวิธี
อืม
หมอ กระดูก
ที่เขาเรียกว่าแพทย์สนามนั้นใช่ไหมเวลา
แพทย์สนามก็เป็นได้ครับ ในทีมสโมสรต่างๆ หรือกีฬาต่างๆ เราสามารถไปเป็นได้นะครับ
อ๋อแต่ว่านอกเหนือจากนั้นยังเป็นสามารถเป็นแพทย์เป็นหมอกระดูกได้ด้วย
สามารถเป็นได้ครับ เราต้องไปเรียนต่อนะครับ
อ๋อ
เป็นนักวิจัย
ไปเรียนต่อสายทางของหมอนะครับ
อ๋อโอ้ไปต่อได้
เหมือนที่เราไปเรียนครูพละเราก็เรียนต่อสายครูพละ ต่ออีก2 ปีครับ
อืม แสดงว่า แสดงว่าสาขาวิชานี้คณะนี้ก็หลากหลายในการที่เราจะไปต่อยอด
ใช่ครับ
หลากหลายอาชีพ เออหลากหลาย
ครับ
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้
ทำไมถึงเลือกเรียนคณะนี้เหรอครับ
ครับผม
ธุรกิจโรงแรม มันเกี่ยวกับอาหาร พวกเชฟ พวก ที่พักจัด ได้สิ่งหลายอย่างเหมือน พวกเรือเนี่ยแหละครับ
ครับพี่อั๋นก็อยู่ทีม บาสเกตบอลของ มหาลัยกับผมนะครับก็ทีมเดียวกันครับผม เป็นเพื่อนกัน
แล้วก็กำลังจะเข้าเป็นสมาชิกอะไรนะหมายความ
ก็เป็นนักกีฬาจังหวัดด้วยนะครับ
อืม กีฬาของจังหวัดด้วยโอเคเว้าหน่อยแต่
อ่า
อันเว้าหน่อยแต่มาเว้าอีกว่าเลยอ้าโอเค
หมดแล้วนะครับผมให้น้องๆมานั่งรวม